สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังครับขณะนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2556 นะครับเวลาขณะนี้ 17:45 น.ยังอยู่กับแปลงนาของพี่อึ่งนะครับตำบลกองไซดินใต้นะครับหมู่ที่ 8 ตำบลกองไซดินใต้เขตคลองสามวา ทรายกองดินใต้ครับเขตคลองสามวากรุงเทพนะครับแถวแถวมินบุรีครับวันนี้มาฉีดนาพี่อึ่งนะครับซึ่งเป็นแปลงนาสาธิต เป็นครั้งที่2นะครับหลังจากที่เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมเนี่ยเรามาฉีด หัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 นะครับกับแปลงนาแปลงนี้เป็นครั้งแรก คราวนี้เป็นครั้งที่2นะครับครบ 7 วันแล้วนะครับปกติต้องฉีดวันที่ 27 ครับเมื่อวานนี้พอดีติดภารกิจเลยมาฉีดวันนี้วันที่ 28 เป็นครั้งที่ 2 เดี๋ยวน้องเป๊กนะครับจะใส่หัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 นะครับอัตราเดิม 5 cc หรือ 1 ฝานะครับกับน้ำ 20 ลิตรนะครับเอาเลยครับน้องเป๊ก ตวงกันเห็นเลยนะครับ 5 cc นะครับหรือ 1 ฝาขวด G2 นะครับใส่ลงไปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวน้องเป๊กเอามือคนหน่อยครับ เอาเลยครับคนนะครับจะได้เข้ากันนะฮะ เดี๋ยวต้องรบกวนพี่อึ่งเหมือนเดิมอีกครับชาวนาโดยอาชีพหรือวันนี้คุณพี่ผู้ชายจะ อ้าวดีเลยครับเดี๋ยวคุณพี่ผู้ชายคุณพี่ชื่ออะไรครับ พี่ธเนศ
เนตรครับ
พี่เนตรนะครับวันนี้พี่เนตรจะเป็นอาสาสมัครฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 ให้เรานะครับ ได้เลยครับ จะเป็นภาพบรรยากาศนะครับการฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 ในแปลงนาพี่อึ่งนะครับ ตำบล ทรายกองดินใต้เขตคลองสามวานะครับ เอาละครับ เปิดสวิตช์ให้พี่เขาด้วยครับ ล้างไว้ไหม เอาละครับ พี่เนตรนะครับจะทำการลงฉีดให้นะครับนาแปลงนี้ประมาณ2งานนะครับ พี่อึ่งมอบให้เป็นแปลงสาธิตนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศการฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 นะครับ กับแปลงนาพี่อึ่ง เขตทรายกองดินใต้นะครับ ตำบลทรายกองดินใต้เขตคลองสามวานะครับ นี่ครับพี่เนตรกำลัง เดินฉีดให้เราอยู่นะครับ ต้องใช้มืออาชีพครับ ขืนให้น้องเป๊กลงไปฉีดเดี๋ยวอาจจะติดลมได้นะครับ <laughs> พี่อึ่งนี่ทำนามาทั้งอาชีพนะครับปลูกไว้ที่หลายแปลงมากนะครับ แปลงนี้ต้องขอบพระคุณพี่อึ่งเป็นอย่างสูงที่เหลือเนื้อที่ไว้ให้เกือบ2งานนะครับเพื่อทำเป็นแปลงสาธิตในการฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 นะครับ เริ่มตั้งแต่การแช่เมล็ด เมื่อวันที่2พฤษภาคมนะครับ เราทำการแช่เมล็ดแล้วก็นำมาหว่านในนาแปลงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นพี่อึ่งบอกว่างอกดีมากต้นตั้งตรงเลยนะครับ รากยาวมากนะครับ แล้วก็พอวันครบ18วันคือวันที่20เรามาฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 ไปเมื่อครั้งที่1วันนี้วันที่28พฤษภาคม2556เวลา 17:45 น.นะครับ เราก็มาฉีด หัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 เป็นครั้งที่2โดยพี่เนตรฉีดให้นะครับ พี่อึ่งครับ เป็นยังไงบ้างจากที่การฉีดไปครั้งแรกมีอะไรแตกต่างบ้างไหมครับ
ก็มันก็งามขึ้นเรื่อยๆอะจ้ะ
พี่อึ่งเชิญทางนี้นิดนึงครับ เราเป็นเข้ากล้องกันหน่อยวันนี้ <laughs> เอาหน้าสวยๆไปโชว์กันหน่อยนะน้องเป๊กเป็นตากล้องให้ ฉีดครั้งแรกผ่านไปนี่7วันนะครับวันนี้8วันละวันนี้วันที่28มีความแตกต่างยังไงบ้างไหมครับพี่อีหนึ่งพี่อึ่ง
ก็ลำต้นจะใหญ่ขึ้นนะลำต้นตั้งตรงดีแล้วก็ จะมีความเขียวชอุ่มธรรมชาติเป็นธรรมชาติค่ะไม่เขียวเข้มเป็นเขียวอ่อนๆจ้าจ้า
ครับ เขียวอ่อนเขียวตองอ่อนนะฮะใบแข็งแรงนะฮะรู้สึกความแข็งแรงของใบ
จ้า เพลี้ยแมงยังไม่มีกวน
เพลี้ยแมลงต่างๆก็ยังไม่มีกวน
ตอนนี้ ยังไม่มีกวนจ้ะยังไม่
แล้ววันนั้นพี่อึ่งบอกว่ามีการถอนมาซ่อมเพราะว่ามันมีบางจุดที่มัน
ใช่เพราะว่า มันบางจุดมันบางเราก็ถอนเอาจากที่นั้นหนาเอามาซ่อมแล้วแต่นี้ ถอนแล้วมันขึ้นมาทั้งกระจุกก็เลยว่าดำไม่ได้ก็เลยต้องจับเป็นกลายเป็นนายโยนไปเลย
เป็นไงไม่ได้ เพราะมันถอนยากใช่ไหมครับพี่อึ่ง
<laughs> เนี่ยจ้ามันถอนยากรากมันยาวจ้ะ
รากมันยาวเนาะเมื่อกี้ผมลองถอนดูโอ้โห
จ้ามันอุ้มดิน
ดึงไม่ขึ้นเลย
<laughs> เออ
โอ้โหแต่
ยังว่า
แปลงด้านข้างนะครับที่ใช้ พี่อึ่งปลูกปกติเนี่ย
ปุ จ้าปกติ
ก็ดึงขึ้นมาได้ค่อนข้างไม่ค่อยมีปัญหา
จ้า
ดึงขึ้นมาได้ปกติ
ก็ปกติดีค่ะเพราะรากมันจะไม่ค่อยลึกมาก
นะครับ ไม่ค่อยลึกมากนะฮะแต่เปรียบกับที่
จ้ะแต่อันนี้เขาลงลึกเลยถอน <laughs> ถอนหัวทิ่มเลย
<laughs> นั่น
<laughs> จ้า
จริงๆครับเมื่อกี้ผมก็ลองถอนดูนะฮะแล้วสังเกตว่าการแตกกอของ
จ้า
G2 เนี่ยแปลงที่ใช้
อันนี้
G2
จะแตกกอได้ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นแตกเป็นกระเชียงออกมาจากต้นจากหนึ่งต้นกลายเป็นสามต้น <laughs> จ้า
<laughs> กอใหญ่กว่า
จ้ากอใหญ่ลำต้นแข็งแรงแต่นี้ก็ต้องคอยดูผลผลิตว่าจะเป็นยังไงอะจ้ะ
ต้นเยอะกว่า นะครับ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับแปลงนี้นะครับการแตกกอเป็นไงฮะพี่อึ่ง
อันนี้ไม่ค่อยแตกกอค่ะเพราะว่ามันจะเป็นต้นใครต้นมันมันไม่แตกกระเชียงอะจ้ะ
ฮะ อ๋อไม่เหมือนกันทางนี้เห็นชัดเลยนะฮะ
จ้าจ้าทางนี้เห็นชัดเลยเพราะว่านั่น
นั่ นสิฮะ
อันนี้มันจะเป็นต้นเรียวๆตรง
อ๋อ
จ้ะ
ผมเข้าใจแล้วถึงว่าทำไมดึงไม่ขึ้นเพราะเขาหลายต้นนี่เองนะ
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็เมื่อกี้ลองถอนดูให้น้องเป๊กถอนดูว่ารากที่แปลงที่ฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 อ่ะยาวกว่า
จ้ายาวกว่าแน่นอนเลยจ้ะยาวกว่าแน่นอน
ใช่ครับยาวกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่าการหาอาหารดีกว่าแน่
ค่ะค่ะดีมาก <laughs> จ้า
<laughs> นี่แหละครับเสียงจริงๆจากพี่อึ่งนะฮะชาวนาโดยอาชีพเลยนะครับที่ ตำบลกองไทรดินใต้เขตคลองสามวานะครับวันนี้เรามาฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 เป็นครั้งที่2นะครับเป็นเสียงยืนยันจากพี่อึ่งนะฮะ อาชีพทำนาโดยตรงเลยนะครับนี่แหละครับพูดจากเสียงจริงๆเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกอดูนะครับให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังดูเลยว่ากอเนี่ยที่เขาแตกเฉียงออกมาที่พี่อึ่งบอกเนี่ยต้นมันเยอะจริงๆนะฮะหนึ่งต้นที่ลงไปกลายเป็น3ต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันแล้วเปรียบเทียบกับแปลงด้านนี้ที่ไม่ได้ใช้หัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพ G2 นะครับ วันนี้ผมเสนียมหน่วยผลนะครับรายงานจากหมู่ที่8ตำบลกองไทรดินใต้เขตคลองสามวานะครับกรุงเทพมหานครนะครับแปลงนาของพี่อึ่งนะครับแล้วพบกันในการฉีดหัวเชื้ออินทรีย์ชีวภาพครั้งที่3ในอีก7วันข้างหน้านะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ